นี่ครับ ด้านข้างเด้อครับเด้อ ด้านข้างขององค์เจดีย์นะครับเนาะ บรรยากาศก็จะงามแบบนี้แหละครับ มีศาลาหลังใหญ่อยู่ด้านหน้านะครับ ทางขึ้นมา เดินขึ้นมาจากลานจอดรถนะครับ ก็จะขึ้นมาตรงนี้ ขึ้นมาศาลา ไหว้พระอยู่ในศาลาเพิ่นนี่ก็ แล้วก็จะไปกราบองค์เจดีย์นะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ นี่ครับ ด้านหลังศาลา ศาลาหรือโบสถ์นี่แหละครับ นี่คือโบสถ์ <laughs> โบสถ์ศาลานี่แหละเนาะครับเนาะ นี่นะครับ บรรยากาศถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง งามๆ